และเปิดกล่องนะคะ ก็จะออกมาเป็นหน้าตานี้ ให้ลูกค้าไปที่เบราว์เซอร์นะคะ หลังจากนั้น ให้พิมพ์ตามที่ลิงก์ที่ส่งให้นะคะ เป็น fwiptv dot net นะคะ slash update นี่นะคะ พิมพ์ fwiptv dot net slash update slash fwiptvhd dot apk นะคะ หลังจากนั้นไปค่ะ ปรากฏไปปุ๊บจะมีคำว่าเริ่มต้นดาวน์โหลดขึ้นมานะคะ แบบนี้ บางคนจะไม่มีขึ้นมาแบบนี้ทันทีเลยนะคะ ให้ลูกค้าไปที่หน้า Home นะคะ ซึ่งคือหน้านี้หน้า Home นะคะ หลังจากนั้นไปที่หน้า Home ลูกค้า บางกล่องบางรุ่นจะไม่เหมือนกันนะคะ บางรุ่นลูกค้าสามารถที่จะดึงแท็บลงมาอย่างนี้ พอมันจะมีแท็บขึ้นมานะคะ เมื่อแท็บขึ้นมาปุ๊บลูกค้าสามารถกด ติดตั้งได้เลย ถ้าใครที่ไม่มีขึ้นมาให้กดไปที่ ตัว ดาวด้านในนะคะที่เป็นดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ดาวน์โหลดก็จะมีตัวแอปพลิเคชัน FW ขึ้นมาให้นะคะ ให้กดตกลงนะคะ และกดติดตั้งนะคะ หลังจากนั้นก็เปิดขึ้นมาค่ะ แล้วก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้ รอสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะขึ้นเป็นหน้าจอเป็นแอปพลิเคชันตัวใหม่แล้ว เราก็กรอก user และ password ลงไป อย่าลืมกดจดจำนะคะ แล้วก็เข้าสู่ล็อกอินตามปกติค่ะ หน้าตาของตัว beta ตัวใหม่ก็ นี่นะคะ เป็นหน้าตาของตัวแอปพลิเคชันตัวใหม่ที่อัปเดตแล้วนะคะ จะมีคาด beta ขอบคุณมาก